สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง เคอาร์ ครับผม Story นะคะ วันนี้นะคะทุกคนมาเจอกันกับแม่กวางนะคะ แล้วเดี๋ยวอีกสักพักนึงก็จะเจอกับน้อง เคอาร์ ด้วยนะคะ วันนี้นะคะแม่กวางนะมีเซอร์ไพรส์นะคะ มีของจะมอบให้น้อง เคอาร์ นะคะ ของชิ้นนี้เป็นเซอร์ไพรส์ที่เซอร์ไพรส์จริง ๆนะคะ น้อง เคอาร์ เนี่ยไม่รู้มาก่อนนะคะว่า ของชิ้นนี้น้อง เคอาร์ จะได้มานะคะ ของชิ้นนี้นะคะพ่อโอ๊ตนะคะเป็นคนมอบแล้วก็เลือกให้กับน้อง เคอาร์ นะคะ ทั้งที่แม่กวางกับพ่อโอ๊ตเนี่ยไม่รู้ด้วยนะคะ ว่าน้อง เคอาร์ จะชอบหรือไม่ชอบนะคะ แต่เราเห็นน้อง เคอาร์ เนี่ยมีความสนใจนะคะ ในของชิ้นนี้ในของกลุ่มนี้นะคะ สนใจแบบจริงจังและตั้งใจมากนะคะ แม่กวางนะคะกับพ่อโอ๊ตนะคะ เลยมีเซอร์ไพรส์ให้น้อง เคอาร์ นะคะ ทุกคนติดตามรับชมนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าแม่กวางกับพ่อโอ๊ตเนี่ยมีเซอร์ไพรส์อะไรให้น้อง เคอาร์ นะคะ แล้วน้อง เคอาร์ จะชอบของเซอร์ไพรส์ชิ้นนี้หรือเปล่านะคะ แล้วต่อไปนะคะของเซอร์ไพรส์ของน้อง เคอาร์ เนี่ยมันจะมีประโยชน์กับตัวน้อง เคอาร์ ไหมหรือว่าจะใช้ทำอะไรในชีวิตของน้อง เคอาร์ ได้บ้างนะคะ คุ้มกับค่าเงินที่พ่อโอ๊ตกับแม่กวางเนี่ย ซื้อให้หรือเปล่านะคะ ไปดูกันค่ะว่าน้อง เคอาร์ จะชอบหรือไม่ชอบและของชิ้นนั้นคืออะไรนะคะ ไปดูกันเลย นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ น้อง เคอาร์ ก็ได้ปั่นจักรยานเล่นอยู่นะคะ ในบ้านนะ เดี๋ยวเราจะมาเซอร์ไพรส์น้อง เคอาร์ เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าน้อง เคอาร์ จะชอบหรือไม่ชอบนะคะ เคอาร์ ทำอะไรอยู่ครับ ปั่นจักรยานเหรอสนุกไหมลูก สนุกไหมครับ พีเตอร์กับพ่อโอ๊ตมานี่เร็ว เดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์น้อง เคอาร์ นะคะ โอ้ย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  อันไหนจอดก่อน จอดจักรยานได้ไหมครับ จอดจักรยานลงดีๆครับ จอดจักรยานลงดีๆนะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรานะคะ เอะ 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 เดี๋ยว เคอาร์ แม่กวางมีอะไรจะให้ดู เคอาร์ อยากดูไหมครับ อยากดูไหมครับ
อยากดูครับ
อยากดูไหมครับ
อยากดูครับ
เดี๋ยวแม่กวางมีอะไรจะให้ เคอาร์ ดูนะ ปิดตา ปิดตา
อ่ะ
ปิดตา ปิดตา
ปิดแล้วแม่
เดินมาปิดตาครับ อ่ะพีเตอร์กับพ่อโอ๊ตพร้อมหรือยังคะเอามาเดินมา เดินมา เดินมาปิดตานะ น้องเคอาร์ปิดตาอยู่นะคะแม่กวางปิดอยู่นะ พร้อมหรือยัง อย่าพึ่งนะ พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
แทมทาลาแลมแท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 ม แท
จักรยานใหม่
โอ้ย
ใหม่
ชอบไหมครับ
โอ้โห ฮะ
อันนี้ขี่ได้นะเนี่ยขอได้ไหม
ขนาดซื้อคันแดงที่สวยๆที่แม่บอกมาแม่ยังเอาคันนี้เหรอเนี่ย
ชอบไหมครับ ชอบไหมครับ
แม่ยังเอาคันนี้เหรอแม่ เอาจริงจังเลยเหรอแม่
จริงจังเลยเหรอครับ จริงจังเลยเหรอครับ
นี่ผมมีสามนี่ผมมีจักรยาน3 อันแล้วนะเนี่ย
ก็น้องเคอาจริงจังไงนี่นะคะแล้วก็นี่หมวกกันน็อก
อัน
นี่หมวกกันน็อกด้วยนะคะนี่หมวกกันน็อกของคอมสปอร์ตนะคะ นี่ให้พี่เตอร์แกะหมวกกันน็อกให้ดูหน่อย โอ้
ว้าว
ดูหมวกกันน็อกหน่อยว้าวไหนลองให้น้องเคอาใส่สิคะ
โอ้จักรยานนี้เบามากเลยนะครับ เป็น
ว้าวนี่นะคะ
อลูมิเนียมอลลอยอลูมิเนียมอลลอยนะ
นี่ของแบรนด์ GT นะคะใช่ไหมพ่อโอ๊ต
GT อิตาลีครับ
ว้าวนี่หมวกกันน็อกก็เขียวฟ้านะคะอันไหนลองใส่สิใส่สิ
ลูกปืนล้อรอบจัดด้วยดูดิ
อันไหนใส่หมวกก่อนเร็ว
อย่า
อ่ะไหนแค่ลองใส่หมวกสิครับใส่ได้ไหม โอ้โหใส่ได้หรือเปล่า
ไม่ได้มาติดตรงนี้
ได้ไหมพ่อโอ๊ตพี่เตอร์ใส่หมวกให้น้องเคอาหน่อยครับ ตอนนี้ก็จะมืดแล้วนะคะทุกคนเพราะว่า แม่กวางกับพ่อโอ๊ตเพิ่งเลิกงานนะคะ อันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่เตอร์นะคะพี่เตอร์วิ่งไปเอามาให้น้องเคอานะคะวิ่งไปไกลมากนะคะ นี่ว้าวโอ้ชุดก็เขียวเหลืองใช่ไหมเนี่ย
เอามา
ใช่
ขอบคุณครับคุณพ่อ
นี่นะคะขอบคุณครับหรือยังล
ผมครับคุณพ่อ ขอบูคุณครับคุณ
ก
ไป
นี่นะคะเป็นอะไรนะพ่อโอ๊ต BMX เหรอคะ
BMX ครับ BMX Racing ตัวนี้แดกไทยแลนด์เลยครับ
นี่นะคะว้าว
แต่ตัวนี้มันจะดูปั่นยากนิดนึง
เป็นยังไงครับ
ไม่ยากหรอก
แต่ตัวนี้มันจะปั่นยากนิดนึงเพราะว่าคันมันเล็กเล็ก
โอ้ ลองปั่นเลย เบรกเบรกเบรก
โอ้คันนี้ต้องกินเบรกถ้ากินเบรกผมจะร่วง
เบรกใช้ต้องยืนเบรกไม่ได้สิเคอาร์เขามีเบรกนะเนี่ยเขาก็มีเบรกนะครับ
อัน
โอ้โหเป็นยังไงเนี่ย
โอ้
เป็นยังไงครับชอบไหม
ชอบครับ
ปั่นไปปั่นไปปั่นไป โอ้โห คันนี้นะคะจะเป็นคนละทรงนะคะแล้วก็คนละแบบกับ คันจักรยานที่ แม่กวางกับพ่อโอ๊ตได้ซื้อให้น้อง KR ทีแรกนะคะคันนี้นะคะ ชายนิกคันนี้นะคะ เป็น
เอา
คันที่ซื้อเมื่ออาทิตย์ก่อนเนาะคันนี้เขาค่อนข้างที่จะมีโครงที่หนักนะคะ เป็นเสือภูเขานะ
อ๋อนี่บอกก็แปลก
มีโช้คคันนี้เป็นเสือภูเขานะคะนะเหมาะกับ ขับตามเขาเรียกว่าอะไรนะพ่อโอ๊ต
อันนี้ได้ในหลายรูปแบบนะแต่ตัวนี้จะเป็นกีฬา
ภูเขา
ตัวเนี้ย
เนี่ยตัวนี้จะเป็นในการสปอร์ตกีฬา extreme racing
นี่นะคะอันนี้คือน้อง
เบามาก
KR พูดง่ายๆว่าน้อง KR อยากขับที่ track นะคะนี่ถ้าลง track อ่ะเสือภูเขาคันเมื่อกี้มันไม่เหมาะสมนะคะ
อยู่ในกล่องเหล็ก
นี่ ว้าวอ่ะ
จักรยานเสือภูเขา
โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ EP นี้นะคะน้อง KR มาบอกพี่ๆเพื่อนๆทุกคนก่อนเร็วว่าชอบหรือเปล่า ไปแล้วนะคะปั่นไปนู่นแล้ว มาเบรกครับเบรกครับเบรกครับเบรกอ่ะ
ครับ
นี่นะคะก็เซอร์ไพรส์นะคะที่แม่กวางกับพ่อโอ๊ตเซอร์ไพรส์น้อง KR ก็คือจักรยานคันใหม่นะคะหมวกกันน็อกเนาะอ่ะโอเคน้อง KR ครับบอกกับทุกคนก่อนว่าน้อง
ครับ
KR ชอบจักรยานคันใหม่แล้วก็หมวกกันน็อกไหมครับ
ชอบครับผมชอบทั้งสามคันเลย
แล้วก็มีอุปกรณ์ safety นะคะเสื้อเกราะนะคะสนับแขนสนับเข่านะคะแล้วก็ถุงมือนะคะกางเกงนะคะที่แม่กวางสั่งมานะคะนี่นะอ่ะโอเคค่ะก็เป็นว่าเซอร์ไพรส์ของเราในครั้งนี้น้อง KR ชอบนะคะ สำหรับคลิปนี้ EP นี้นะคะเซอร์ไพรส์น้อง KR นะคะจักรยานนะจักรยานนะคะ GT ตัวนี้นะคะน้อง KR ชอบนะคะพ่อโอ๊ตชอบนะคะแล้วก็แม่กวางเนี่ยชอบมากนะคะอ่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ EP นี้แม่กวางกับน้อง KR ลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะน้อง KR กำลังเห่อเลยนะคลิปหน้า EP หน้าอย่าลืมติดตามรับชมช่องน้อง KR ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ จุ๊บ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 ก่อน
ยกล้อนี่ยกล้อได้ไหม
โอ้อย่างเท่เลย